ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว บังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ บังบอกทำได้จริง บังเรียนมา วิธีแก้ไม่ยากเลย ที่พักเท้าคนซ้อนปั๊มลงไม่เห็นจะยาก ไม่ต้องเปลี่ยน บังบอกไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเคาะเหมือนบังอ้วนและบังผอม <laughs> บังบอกขอแค่คุณเอาน็อตเบอร์ 10 มายัดเข้าไปในรูแล้วก็ตอกตอกอัดให้มันแน่นแค่นี้นะครับ ไม่หลุดไม่ลงไม่ตกแน่นอน เชื่อบัง เชื่อบังสุดหล่อกระดอยาว <laughs> ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว บังบอกทำให้ดูแล้วจำนำไปใช้ ทำได้จริงบังบอก <laughs> ขอแค่คุณมีวิธีกันลื่น บังบอกกันลื่นที่ขาตั้ง วิธีกันลื่นไม่เห็นจะยากเลยบังบอก ขอแค่คุณมีสายท่อน้ำมัน เอ้ย ท่อสายน้ำมัน เออ นั่นแหละสายท่อน้ำมันเอามาผ่าครึ่ง ใช้คัตเตอร์ผ่าครึ่ง แล้วก็เอามาสุบเข้าไปในตรงเหล็กตรงนี้ฮะ ตรงที่ขาตั้ง หลังจากนั้นก็ใช้สกอตเทปเคียนเคียนพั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 นเคียนเคียนไปเรื่อยๆฮะ บังบอกพันพันเคียนเคียนแค่นี้นะครับ ง่ายนิดเดียวบังบอก ทำได้จริงแน่นอน เชื่อบังสุดหล่อกระดอยาว <laughs> ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว บังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีแก้คราบสนิมหรือสนิมกินฝาน้ำมันไม่เห็นจะยากเลย ขอแค่นี่ครับ เอาผ้ามาเช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็เช็ดให้สะอาดนะฮะบังบอก หลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันเครื่องนะมาหยอดหยอดหยอดตรงที่ฝาน้ำมัน แล้วก็อย่าลืมหยอดข้างในด้วยฮะ ตรงถังด้วยฮะ แค่นี้แหละครับ สนิมก็จะไม่กินฝาน้ำมัน ฝาถังน้ำมันมอไซค์คุณแล้วฮะ เชื่อบังสุดหล่อกระดอยาว ทำได้จริง เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีแก้โสบแฮนด์มอไซค์หลวม หรือที่จับแฮนด์มอไซค์หลวม ไม่ต้องใช้สกอตเทป อาบังบอก โอ้ย กูไปเขียน <laughs> บังบอก <laughs> ขอแค่คุณมีตะไบ เอาตะไบมาครับ หรือที่ขัดเหล็กหรือตะไบมาเคาะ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 นะฮะ บังบอกเคาะเคาะขัดขัดเคาะเคาะให้เป็นรอยหยักแค่นี้ครับ ต้องเป็นรอยหยักนะ ถ้าไม่เป็นรอยหยักมันจะไม่อยู่ บังบอกเคาะเคาะ พอมันเป็นรอยหยักได้ที่แล้วก็หากาวมาครับ กาวตราช้างนี่แหละฮะ ติดได้ทั้งเก้าอี้ ติดได้ทุกอย่าง บังบอกอยู่แน่นอน อยู่ทนหนึบ แต่เวลาถอด ถอดไงวะ <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว บังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีแก้ขาตั้งลื่น หรือเวลาเอาขาตั้งขึ้นแล้วมันลื่น ไม่เห็นจะยากเลยบังบอก ขั้นแรกก็แค่หาสายยางมา แล้วก็มาผ่าครึ่งด้วยคัตเตอร์ฮะ ใช้คัตเตอร์หรือมีดโกนก็ได้ บังบอกมาผ่าครึ่งแล้วก็สุบเข้าไปในเหล็กตรงนี้ฮะ ตรงที่ตีนเหยียบขาตั้งขึ้นนี่ฮะ เวลาเอาขาตั้งขึ้นจะได้ไม่ลื่น แล้วก็สีจะได้ไม่ถลอก บังบอกใส่แล้วก็หาสกอตเทปมาเคียนเคียนเคียนพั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 นแค่นี้แหละครับ ง่ายนิดเดียว บังบอกไม่ลื่นแน่นอน และสีไม่ถลอก สวยด้วยสำหรับอาบัง <laughs> ง่ายบ่ล่ะ ง่ายบ่ครับ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่อาบังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ นำไปใช้ วิธีแก้คราบ เอ้ย ไม่ใช่แก้ดิ วิธีล้างถังน้ำมันไม่เห็นจะยากเลย บังบอก ขอแค่คุณมีก้อนกรวด ก้อนอิฐ ก้อนหิน ก้อนปูน <laughs> ขอแค่คุณมีก้อนหิน ก้อนกรวด ก็เอามาใส่ แล้วก็ใส่เติมด้วยน้ำมันฮะ เบนซินฮะ ใส่ลงไปในถังเลยครับ ยัดเข้าถังไปเลยฮะ เป็นกอบเป็นกำเลย บังบอก ใครๆ เขาก็ทำกัน ที่บ้านบังทำประจำแบบนี้ <laughs> ออกแน่นอนบังบอก <laughs> เขย่าเขย่าครับ ใส่เสร็จ ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่า ปิดฝา เขย่าเขย่าเขย่านานๆ หน่อยฮะ แล้วก็เปิดฝาเทออกมานะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห คราบดำจิ้มเลยฮะ คราบขี้สนิมออกถังแน่นอน ถังขาวจั๊วะ เสื้อบัง เสื้อบังสุดหล่อกระดอยาว เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
แต่ถ้าใครสนใจอะไหล่มอไซค์ก็จิ้มที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยนะครับ ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอก ทำให้ดูและจำ นำไปใช้ วิธีขัด เห็นไหม คราบฝุ่น บังบอกฝุ่นมาฝุ่นกลับ <laughs> ไม่โกงกัน แค่เอาน้ำหยดลงพื้นฮะ บังบอกฝุ่นเกาะใช่ไหม ก็ใช้ฝุ่นเนี่ยขัดออกนะฮะ ขัดขัดขัด แค่นี้ขาวแน่นอน เสื้อบังออกแน่นอน เสื้ออาบังรูปหล่อกระดอยาว <laughs> ทำให้ดูและจำ เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ นำไปใช้วิธีนี้ นี่คือวิธีปรับโช้คง่ายๆ ของอาบัง แต่ถ้าใครสนใจอะไหล่ก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยฮะ <laughs> ขายของก่อน <laughs> จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยฮะ ก็วิธีนี้ก็ง่ายๆ ครับ หาเชือกมารัดตรงนี้ฮะ เหมือนที่บังทำ แล้วก็หาประแจมางัดขึ้น แล้วก็สามารถปรับโช้คได้ทันทีนะฮะ หมุนเลยฮะ อยากได้ระดับต่ำสูงยังไงก็หมุนได้แบบง่ายๆ สำหรับอาบัง เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ นำไปใช้ วิธีใส่คลัตช์ง่ายๆ สำหรับคนที่มือใหม่ครับ มือใหม่บังบอกไม่ต้องใช้มืองัด บังบอกหาประแจ หากุญแจ กุญแจนั่นแหละ <laughs> เบอร์ 22 มาใส่สุบเหมือนที่บังทำนะ แล้วก็งัดแค่นี้ครับ ง่ายนิดเดียวบังบอก แต่ถ้าใครสนใจอะไหล่ก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำ นำไปใช้ วิธีแก้นะครับ สนิมกินท่อ หรือเวลาเราวิ่งไปนานๆ นะ ท่อมันร้อน มันจะเกิดรอยไหม้ เห็นไหมครับ รอยไหม้ แล้วจะก่อให้เกิดเป็นสนิมฮะ บังบอกวิธีแก้ไม่ยาก ขอแค่คุณเอาน้ำมันเครื่องมาชโลมเลยฮะ ทาๆ ให้ทั่ว แล้วก็ใช้ผ้าขัดขัดขัด ต้องขยันหน่อยนะฮะ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็จิ้มที่ตะกร้านะครับ ผมมีท่อมอไซค์สวยๆ ขายฮะ จิ้มไปเลยฮะ เปลี่ยนท่อใหม่สวยแน่นอน เชื่อผม <laughs> แต่บังบอกสูตรนี้ก็ใช้งานได้จริง เสื้ออาบังสุดหล่อกระดอยาว เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีแก้คันเร่งมันไม่ดีด หรือคันเร่งแบบว่าหมุนแล้วมันไม่ตีกลับ บังบอกไม่เห็นจะยากเลย บังบอกเป็นสาเหตุก็เป็นเพราะสปริง สปริงมันอ่อนไป เวลาหมุนแล้วมันไม่ตีมือ บังบอกมันไม่ตอดมือเหมือนปลาตอดเบ็ด <laughs> บังบอกเรื่องง่ายนิดเดียว แค่ใส่สปริงแต่งของอาบังเข้าไปฮะ แค่นี้แหละครับ แค่เปลี่ยนสปริงใหม่ เอาสปริงแต่ง สปริงที่มันแข็งๆหน่อย บังบอกใส่แล้วโอ้โห บิดทีตีมือตับๆแน่นอน บังบอกเรื่องง่ายๆ เชื่ออาบังสุดหล่อกระดอยาว บังบอกทำได้จริง เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีล้างคราบเขม่าออกจากท่อไอเสีย หรือทำความสะอาดข้างในท่อไอเสียไม่เห็นจะยากเลย บังบอกขั้นแรกก็แค่เอาน้ำมันดีเซลฮะ บังบอกไม่ใช้เบนซิน รอบนี้บังจะใช้ดีเซล <laughs> ปิดจุกกันฮะ ปิดจุกแล้วก็เทน้ำมันดีเซลเข้าไปครับ บังบอกล้างเขย่าแค่นี้ครับ แล้วก็เทออก แล้วก็เขย่า แล้วก็เทออกแค่นี้ครับ ทำหลายๆรอบครับ จนกว่ามันจะสะอาด แค่นี้คราบเขม่าคราบดำๆที่ติดในท่อไอเสียก็หลุดแล้วฮะ ออกแน่นอนเชื่อบัง <laughs> บังทำประจำ เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนะเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีล้างถังน้ำมัน ใครบอกจะมีแค่บังอ้วนและบังผอม บังหล่อก็ทำได้เหมือนกัน <laughs> รอบนี้บังหล่อบอกนอกจากหินแล้วก็จะมีโซ่ใหญ่นี่แหละ <laughs> แม่งเพิ่งถอดมาจากล้อมอไซค์เมื่อกี้ บังบอก <laughs> เอามาใส่แล้วฮะ โซ่ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี บังบอก บังหล่อบอก <laughs> เดี๋ยวทำให้ดู ใส่แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็เทออก แค่นี้แหละครับ ขาวแน่นอน แต่โซ่ไม่ออก เอา ชิบหาย <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนะเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก <coughs> กูได้ขายของสักที <laughs> แม่งบังแต่ละคลิปสอนแต่คนซ่อม ไม่สอนคนขายบ้างเลย โอ้โห ขายไม่ค่อยออก <laughs> บังบอกถ้าอยากได้ขาเกียร์สวยๆ สีเฟี้ยวๆ อย่างนี้ฮะ ก็จิ้มที่ตะกร้าได้ฮะ โอ้โห ใส่แล้วแน่นเปี้ยเลย บังบอก โอ้โห ถนัดตีนเลยฮะ <laughs> จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปฮะ จะลิงก์ไปช้อปปี้ให้คุณอัตโนมัติ ขอแค่คุณจิ้มตะกร้าใต้คลิปแค่นี้จบ ครบทุกอย่าง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอก วิธีแก้ที่ปิดน้ำมันหรือฝาปิดน้ำมันรั่วนะครับ ซีลมันรั่ว บังบอกขอแค่คุณมียางในก็เอายางในมาฮะ ลักษณะการรั่วก็คือจะมีคราบน้ำมันออกมาติดตรงที่ฝาฮะ แก้ไม่ยากบังบอก แต่ถ้าใครสนใจของใหม่ก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยฮะ ไม่ต้องทำเสียเวลาทำเหมือนบังก็ได้ฮะ จิ้มที่ตะกร้ามันจะลิงก์ไปที่ช้อปปี้ให้คุณได้อัตโนมัตินะฮะ เลือกจิ้มกันได้เลยนะครับ ก็เทคนิคของอาบังก็คือใช้ยางในนะฮะ มาตัดตัดตัดนะฮะ ให้มันพอดี เจาะรูแล้วก็ตัด แล้วก็สวมซีลเก่าด้วยฮะ ซีลเก่าต้องใส่ บังบอกมันจะได้อยู่ ใส่ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ของยางใน <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนะเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังสุดหล่อกระดอยาว อาบังบอกทำให้ดูและจำนำไปใช้ วิธีแก้ที่พักเท้า อะไรวะ เออ นั่นแหละ ที่เหยียบที่พักเท้า เอาจริงๆ ผมมีขายนะบัง จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิป มันจะลิงก์ไปที่ช้อปปี้ มันตัวยึดมันแตก บังบอกขอแค่คุณมีแผ่นเหล็กมาเจาะรูแค่นี้แหละครับ ก็เอามายึดนะฮะ ขั้นแรกก็แค่เอามอไซค์นอนลง แล้วก็จะได้ซ่อมง่ายๆ บังบอกนอนไปเลยครับ <laughs> นอนลงแล้วก็หาแผ่นเหล็กมาเจาะรู ทำเป็นตัวขอๆ เหมือนนี้ฮะ งอๆ อย่างเงี้ย แล้วก็หันยึดน็อตให้แน่นแค่นี้แหละครับ อยู่แน่นอน เชื่อบังทำได้จริง เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังหล่อ อาบังหล่อบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้เด็ดขาด <laughs> วิธีแต่งให้รถท่อไฟ โอ้โห ไฟลุกท่วมไม่คันใหม่แน่นอน <laughs> บังบอกรถก็แดงท่อก็แต่งไม่แรงได้ไง <laughs> บังบอกวิธีนี้ต้องใช้สองหัวเทียนฮะ หัวเทียนหนึ่งจุ่มที่ท่อไฟฮะ หัวเทียนหนึ่งก็ใช้งานปกติ <laughs> ใส่สองก้อนไฟ อยากถามบังว่าทำไปเพื่ออะไรครับ พี่บังหล่อกระดอยาว <laughs> ส่วนใครสนใจอะไหล่แท้จากช้อปปี้ก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยฮะ ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
ทุกระบบจบที่บังรูปหล่อกระดอยาว อาบังบอกวิธีแก้ขายันติดไม่เห็นจะยากเลย ขายันหรือคันสตาร์ทวะ คันสตาร์ทหรือขายัน เออ อันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> บังบอกแค่เอาสกอตเทปมาเคียนเคียนพันๆ แต่ผมแนะนำฮะ จิ้มที่ตะกร้า ผมมีอะไหล่แท้จากช้อปปี้แน่นอน ทั้งขายันและคันสตาร์ทอันเดียวกัน <laughs> ใช้งานได้ปกติแน่นอน เชื่อบัง เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
Okay.